แปด บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคะทะเย ตัตระโข ภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชนิโก อนาลิโยอนัตตสัญหิโต โยจายังอัตตกิลมถานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนัตตสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังหิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรพันติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังญายันตัณหาโปโนภวิกานันติราคะ สหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยทีทังกามาตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตปันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตปันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะ กีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนัสสุวิสุตังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมะละเกสพามะเกสัสสัมมนภัมมณียปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุตังอโหสิ อาถาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมะละเกสพามะเกสัสสัมมนภัมมณียปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอนุ อภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปะเมวิมุตติอัญญมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอิธมะโวจะภควาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วิตมะลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ภวติเตจะ ภควตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเนมิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง อปติวัตติยัง สมาเนนวา ธัมมเนนวา เทเวนวามาเรนวา ธัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุ ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวัสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวัสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา พมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมาเนนวา พามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา ธัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยามะธัมมโลกาสัทโธ อัป ภุคคัจฉิ อายัญจะทัสสะสะหัสสี โลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัตถโคภควาอุทานังอุทาเนสิ อายาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิทังอายสมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอมะโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะถะยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคละเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตวา สักกัตวา โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูสเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมนังธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูสเมตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังอสังเยปิเยปิวิสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธอัทวิสสตินายกาสัพเพปฏิติตาเมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโตเมหังพุทโธสัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตเมหังอุเลสัพคุณากโลหัตเยมีอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวันเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลินันทสิวลีเทระบัญจะอิเมชตานรเตติลกามะมะเทสาสิติมหเทราวิชิตาชินาสวกาเอเตสิติมหเทรา ชิตวันโตชิโนระสาชะลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกังคันทะโมละปรินตัญจะอานาอาทานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสปกลาสันติตา ชินานันนวลสังยุตตาสตปปะละลังกตาวาตปิตาสัญชาตาปาหิราชตุปัตถวาอเสสาวินยันยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัจฉมหิวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุวัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาลิโตจรามิชินาปัญชลีติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตะโคลัสเสนามาลังทานาทิธรรมวิจินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมปิยุจิตสัพพรัตติงโครัมปนาละวกมะขมะทัตยัคขังคันติสุทันตะวิตินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคีลิงขชวลังอติมัตถุภูตัง ทาวกิจักกมัสญีวะสุทารุนันตังเมตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขคมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตามโนชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิกตวานักขมุทลังอิวะคเพนียาจินจายะทุทวจนังชนกายามัชเชสันเตนะโสมะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุธามาหิทิงพุทเทนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปะเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถัน ธัมมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเตนะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิตานิจุปตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโลสปัญโยมหาการุณิ มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปนีนางปูเลตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยทังพัมมจริสุปทักขิ นังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปฏิขินานิกตวานรพันตเทปทักขิเนภวตุ ภวตุสาพมังคลังลักขันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลักขันตุสาปเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังลักขันตุสาปเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถา ยา เทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุ ภูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกาทาคาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาทุกิตาภวันตุเต ชลา ภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเวทะชาตา อัฏฐโวปปาติกา นี นิยานิกังธัมมะ วะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริ ยัปปะเว ทิเต ปะสันนาโหตุ สัพเพ ปิปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขัน ติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาภยัปปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญะสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สังฆเตเชนะ สัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกา นันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชระคังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชระคังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชระคังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วย